สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Seven of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Queen ถือดาบ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ The Star นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Knight ถือดาบ โอเคครับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกนะครับ อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกของการที่อาจจะต้องปรับแล้วก็สมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความรู้สึกแล้วก็อาจจะต้องดูสถานการณ์ไปก่อนช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เท่าที่ดูชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการใช้อารมณ์นิดนึงนะครับ กับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน เพราะว่าอะไรครับ ราชินีถือดาบ อัศวินถือดาบมานะ มันเป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปะทะกันบ้าง กับในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึก แต่ยังไม่ต้องกังวล ถ้าคุณรู้จักที่จะต้องสมดุลในเรื่องของความคิดนะครับ balance ให้ดีจากไพ่ The Star The Star มันคือความหวัง มันคือสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลากับการเยียวยาหรือว่าการปรับการจูนกัน healing กันนะครับ healing ก็หมายถึงความรู้สึกที่ต้องแบบค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงอารมณ์อร่วยกันนะครับ หรือว่าให้ความรู้สึกในเรื่องของการที่ต้องพยายามแบบ balance ความรู้สึกของตัวเองให้ดีอ่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ไปแบบใช้อารมณ์เกินไป ไม่ต้องแบบเหมือนคิดวิตกกังวลหรือว่ามีปัญหากับความคิดของตัวเองมากเกินไปนะครับ เพราะมีไพ่ The High Priestess มาพร้อมกับ Seven of Cups ด้วย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงมีความรู้สึกไม่เสถียรกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ เราก็เลยอาจจะดูใช้อารมณ์บ้างในเรื่องของการคิดการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้คือหลายคนอาจจะแบบว่าหนูไม่ได้ใช้อารมณ์หนูไม่ได้ทำแบบนั้นแบบนี้ คือคุณไม่ใช้ก็ดีไปนะครับ ผมไม่ได้ว่าผมแค่บอกว่าใครที่กำลังใช้อารมณ์ แล้วกำลังรู้ตัวว่าเราอาจจะแบบโมโหเกินไปเกรี้ยวกราดเกินไป หรือเราอาจจะแบบเถนตรงเกินไป บางคนอาจจะมีวิตกกังวลมากเกินไปนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้นมันดู เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับมันไม่สมดุลนะประมาณนั้นนะครับแต่ไพ่ The Star มาแล้วมันอาจจะทำให้คุณสามารถที่จะปล่อยวางฟื้นฟูภาวะความรู้สึกจิตใจอารมณ์ได้ดีขึ้นมันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างดูแบบดาวลงอะนะครับไม่ใช่แบบไป เป็นปัญหาอะไรแบบนี้มากเกินไปเนาะมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูค่อยๆคลี่คลายในสถานการณ์ที่อาจจะดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นก็ได้นะครับเนาะคุณอาจจะมีความหวังใหม่ที่อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกที่ปลดล็อกแล้วก็มีความรู้สึกที่อาจจะดูแบบโอเคมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้ ไพ่ The Justice แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยเด็กถือดาบแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้อิทธิพลใต้สำรับ5เหรียญโอเคความรักความสัมพันธ์ของคุณนะเห็นไหมครับยังขึ้นไพ่ดาบขึ้นมาอีก1ใบก็คือเด็กถือดาบบางครั้งเขากับเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากันนะครับดูมีบุคคลทั้งหมด3ใบนะขึ้นมาเนี่ยเกือบครบอีก1ใบก็จะครบธาตุลมทั้งหมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องพยายามสมดุลความรู้สึกแล้วก็ balance ในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะครับอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นจริงอยู่ว่าในสถานการณ์ช่วงเนี้ยคุณเองกับเขาอาจจะมีประเด็นกันในเรื่องของความไม่ชัดเจนมีไพ่ The High Priestess มาพร้อมกับไพ่ Queen ถือดาบ The High Priestess คือพันไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะกำลังมีความรู้สึกว่ามีความระแวงความสงสัยมีความคิดที่อาจจะดูเหมือนกับก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับกับความรู้สึกกับความไม่ชัดเจนราชินีถือดาบมานะครับหมายถึงตัวคุณเองนะถ้ามากับ The High Priestess แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องการคำตอบในบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์เพราะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราไม่พอเหมือนกับเขามีความรู้สึกที่มีการแบบเปลี่ยนไปจากสถานการณ์ที่คุณอาจจะรับรู้หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะสัมผัสได้ว่ามันมี something wrong กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะดูมี negative นะครับกับความสัมพันธ์มันเลยทำให้เราอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วอ่ะเขายังรักเราไหมเขายังมีความรู้สึกดีๆกับเราจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่หลอกเราหรือเขาแค่มาแบบเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆหรือเขามี something มีคนอื่นบุคคลที่3ใดๆอันนี้ไม่ได้มายุแยงตะแคงรั่วนะครับแค่อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะคิดในเวนี้แต่ก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่เสมอไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า The High Priestess เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมี something wrong ได้นะแต่ไพ่ใบเดียวเนี่ยผมไม่การันตีนะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานในการที่จะแบบว่าบอก 100% บางคนก็อาจจะใช่แหละเห็นกับตา นะจะบอกว่าไม่มีได้ไงบางคนอาจจะคิดแบบนี้คืออยากจะบอกว่านักพยากรณ์นะครับเขาจะไม่ทายให้ใครแบบมีปัญหากันขนาดนั้นเพราะนี่คือไพ่โดยรวมเนาะมันไม่สามารถตอบได้จริงๆว่าคุณกับเขาอ่ะมี something wrong จริงๆหรือเปล่าแต่ไพ่ให้น้ำหนักว่ามันอาจจะดูคลุมเครือจริงมันอาจจะดูไม่ชัดเจนจริงแต่ไม่ได้แปลว่าเขามีคนอื่นเพราะถ้าเกิดผมพูดไปมันจะเป็นการปรักปรำคนอื่นเกินไปนะครับดังนั้นผมก็จะบอกว่ามันมีว่าอาจจะมี something wrong แต่คุณต้องไปแบบ สังเกตหรือไปดูก่อนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติมก่อนในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดของคุณด้วยหรือเปล่าเพราะมันมี7ถ้วย7ถ้วยมันคือความหลากหลายในเรื่องของความรู้สึกเนาะเพราะมันไม่แน่นอนหรอกเนาะแล้วมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าตกระกำลำบากกับความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้คือไพ่5เหรียญ5เหรียญคือไพ่ของความยากลำบากนะครับหรือตกระกำลำบากกับในเรื่องของความรู้สึกไม่ถูกเติมเต็มนะครับพูดง่ายๆเป็นประมาณนี้ถูกเหมือนถูกทอดทิ้งอ่ะ ให้มันดูแบบประมาณนี้เลยเนาะ คืออยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแค่คุณอาจจะต้องพยายาม balance สมดุลกับความรู้สึกแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปลองดูสถานการณ์ก่อนว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกำลังแบบเข้าใจเนี่ยมันโอเคหรือว่ามันตรงกับสิ่งที่มันเป็นจริงหรือเปล่าถ้ามันเป็นจริงอันนี้เราค่อยมาทำ step ต่อไปแต่ถ้าเกิดมันไม่จริงมันอาจจะเป็นแค่ความคิดเราก็แค่ต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ คุณอาจจะแบบมีความพยายามที่อยากจะก้าวไปข้างหน้ากับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเราพยายามคิดและตกผลึกให้ดีแล้วตัดสินใจเนี่ยอาจจะทำให้ทุกอย่างดูมี สมเหตุสมผลมากกว่าถูกไหมครับดีกว่าเราคิดไปแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเราใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นปัญหาแต่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้ด้วยเพราะว่ามีไพ่กุญแจขึ้นมาตรงนี้นะครับ The High Priestess เนี่ยมีกุญแจตรงนี้นี่ กุญแจในทางไพ่ยิปซีเนี่ยหมายถึงการแก้ไขปัญหานะครับเราก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีก่อนที่เราจะ เดินหน้าไปข้างหน้าให้เราพยายามมีสติกับการดูนะครับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พยายาม balance สมดุลให้มันอยู่ในกึ่งกลางอย่าให้มันเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไปเพราะว่าการที่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมันคือความไม่สมดุลทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลถ้ามีสองจะต้องสมดุลถ้าไม่สมดุลก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าไงดีล่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างดูรวนไปหมดเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยโอกาสของสิ่งที่คุณอาจจะกำลัง balance สมดุลเนี่ยอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นมีการปรับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นราชินีถือถ้วยบางครั้งเราอาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากขึ้นเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบทอดทิ้งคุณไม่ได้มาจับผิดเขาคุณไม่ได้มาแบบ สร้างประเด็นปัญหาอะไรนะครับคุณแค่มาเพื่อเคลียร์ความชัดเจนเพื่อให้ทุกอย่างมันจะได้แบบ ปล่อยวางกันทั้งคู่อ่ะประมาณนี้นะครับเราจะได้ตัดสินใจในเรื่องของความรู้สึกที่เราจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์เนาะถ้าใช่เราจะได้แบบโอเคเราจะได้แบบยอมรับเราจะได้ move on แต่ถ้าไม่ใช่นะครับในสิ่งที่เราคิดเราจะได้เคลียร์เราจะได้แบบโอเคจะได้สนิทใจเราจะได้แบบ ไปต่อกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูออร์แกนิกและทุกก็ดูแบบ บริสุทธิ์กับคนทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับประมาณนี้เนาะเราเลือกทำเลือกที่จะคิดได้นะครับคุณกับเขาอาจจะยังมี passion มีความรู้สึกที่ดีต่อกันยังคงอยากจะมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อยากจะมีกันและกันถูกไหมครับแล้วก็อยากจะทำให้ความรู้สึกของความรักนั้นมันไปถึงณจุดความสำเร็จของคุณและเขาวางเป้าหมายเอาไว้มันอาจจะมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนแล้วก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้คือ The Star มันคือความหวังใหม่ที่เราอาจจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆถ้าเราเปิดใจนะครับกับความรู้สึกเราก็พยายามลดภาวะความรู้สึกในเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เราเติมเต็มในสิ่งที่เราเติมเต็มได้ healing ตัวเองได้ก่อนมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูฟื้นแล้วก็กลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับถ้าเราทำเขาทำทุกอย่างมันก็ complete มันก็สำเร็จแต่ถ้าเกิดเรานะครับพยายามแบบ ยังแบบเป็นอะไรที่ยังดูแบบง้องอนก็ยัง นอยอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูยังไม่ไปต่อถูกไหมครับกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นดังนั้นก็คงค่อยๆปล่อยวางแล้วก็ประคับประคองอาจจะทำให้ทุกอย่างดูค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ความรักความสัมพันธ์อาจจะไปต่อในทิศทางที่ดีมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ